เบิร์ดเดย์ทีวีเบิร์ดเดย์มสนฤมลครับ
นี่เจอคนนี้ใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
110ครับ
เราล่าสุดเราชกร้อยอะ
113ครับ
โอ้ก็ถือว่าเรา บีดลงมาดิเขาปล่อยขึ้นมาเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ครับ ครับ ซ้อมสอดไม้ครับ
สอสมัยซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เราสไตล์ไงม
มวยเข่าครับ
วยเข่าแล้วคู่ต่อสู้เห็นไหม
ครับ
สไตล์ไหน
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เข่าเหมือนกันนะเราสูงเท่าไหร่เอา
สูง169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
53 กิโลครับ 20ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณ70ครับ
70กว่าไฟต์นะ
ครับผม
3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2แพ้1ล่าสุดนี่คือชนะได้แพ้
ชนะครับ
ที่นี่ไหม
ครับผม
วันนั้น100
113ครับ
วันนี้100
110ครับ
โหลดลงมาเยอะพอสมควรนะ
ครับผม
แรงมีไหมเนี่ย
มีครับ
มีนะคุมกี่โล
3 กิโลครับ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะสบายสบายเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
คว้าแขวนครับกระบี้เชียร์นะวันนี้
ก็แฟนครับชาวกระบี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีนะบ้าเอาละ
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรอนันต์ทอปาน47ครับ
วันนี้เจอใครอะ
เจอเบิร์ดเดย์ครับ
เคยเจอกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ 110เรามา109ก็ไม่เป็นไรแล้วว่าเวทนี้มันน่าจะปล่อยๆกันมาชกไหม
110ครับ ครับ
ปกติเราชกอยู่เวทเท่าไหร่
108ครับ
108นะเราซ้อมอยู่ที่ใต้ไหม
ครับ
ที่จังหวัด
ยะลาครับ
ยะลานะวันนี้คนมากี่คน
3 คนครับ
3นั่งรถทัวร์รถไฟหรือว่าเครื่อง
รถทัวร์ครับ
รถทัวร์นานๆหน่อยนะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ซ้อมเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลยนะเราเป็นมวยเข่าหรือมวยหมัด
มวยเข่าครับ
มวยเข่าคู่ต่อสู้เห็นคลิปเขาไหม
เคย
เขาสไตล์ไง
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เก่าเราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
35ครับ
35เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
52
ปีนี้อายุ
17 ปีครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
ที่ไหนที่นี่ไหม
ที่นี่ครับ
แล้วก่อนใน2ไฟเป็นไง
ก็ชนะเหมือนกันครับ
ชนะกี่ไฟติดแล้วตอนนี้
2 ไฟต์ครับ
2ไฟนะล่าสุดก็108นะ
ครับ
วันนี้ก็ปล่อยเวทมาชกหน่อย
ครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ